สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมารีวิวเครื่องสำอางคอลเลกชันใหม่และคอลเลกชันเก่าของตะเดนบิซูบิซู
เริ่มต้นขั้นตอนแรกนะคะ เราก็บำรุงผิวตามปกติจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับผิวให้เฉิดฉายด้วย Silky Pore Primer นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหารูขุมขนกว้าง ความหมองคล้ำ แล้วก็ความมันของผิวหน้านะคะ เท่านั้นไม่พอยังเป็นเกราะความสวยที่เสริมประสิทธิภาพเมคอัพของเราให้คงอยู่ติดผิวยาวนานอีกด้วย ขั้นตอนถัดมาเลยค่ะ เป็น Crystal Aura Superstar Volumer นะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความ glow แบบเหนือระดับนะคะ วิธีการใช้มี 3 วิธีด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือใช้แบบแย้ในคลิปนี้คือใช้เพียวๆไปเลยนะคะ หรืออย่างที่ 2 ก็คือผสมกับ BB ครีมในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 นั่นเอง หรือสุดท้ายนะคะ ใช้ตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาบริเวณหน้าผากสันจมูกคางและโหนกแก้มเลยค่ะ มาที่ตรงนี้กันบ้างนะคะ เป็น The White Queen Glutathione Powder Pack SPF 27 PA บวกบวกค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรบางเบา แต่ให้การปกปิดถึงขีดสุดเลย แล้วก็ควบคุมความมันเพื่อผิวขาวกระจ่างใสตลอดวัน ช่วยลดการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำได้อีกด้วยนะคะ นี่ปะๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เน้นใต้ตานิดนึงนะคะ เพราะใต้ตาแย้มีปัญหาค่อนข้างมากค่ะ ตัวถัดมาค่ะเป็น Starry Jewel Powder Pack SPF 40 ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นสุดยอดแห่งปีเลย เรียกว่าแตกต่างจากแป้งทั่วไป เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยสีแป้งจะกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ เป็นกิจกรรม Personalized Cosmetic นะคะ เราสามารถสลักชื่อหรือข้อความลงบนไอเทมต่างๆ เพื่อมอบให้เป็นของที่ระลึกได้ เพียงซื้อสินค้าใดๆในคอลเลกชัน Starry Jewel ครบ 1,500 บาทนะคะ รับฟรีทันที สลักชื่อหรือข้อความลงบนเครื่องสำอาง 2 ชิ้นเลยจ้า ถัดมาเลยค่ะ เป็น Starry Jewel Trio Blusher นะคะ ตัวนี้เป็น blush on เนื้อฝุ่นนะ แต่ว่าให้สัมผัสแบบเนื้อกำมะหยี่เลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นสี matte นะคะ ปราศจาก glitter ใดๆทั้งสิ้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบสี matte แบบนี้ แล้วก็เป็น 3 เฉดสีในตลับเดียวเลยค่ะ เรียกว่าคุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเกลี่ยง่ายติดทนนาน แล้วก็ไม่เป็นคราบอีกด้วยค่ะ มาดูถัดมากันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้จะเป็น Love Complete Makeup Palette นะคะ เป็น palette แบบเขาเรียกว่าเป็น palette แบบ ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าตลับเดียวอยู่นะคะ อย่างแรกก็คือมีแป้งผสมรองพื้นด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยาจะใช้ตัวนี้โชว์ก่อนนะคะ นั่นก็คือ Eye Shadow ประกายมุก โทนสีชมพูอมน้ำตาลส้มนะคะ มีอยู่ 4 เฉดสีด้วยกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อฝุ่นอนูละเอียด pigment แน่น แล้วก็เกลี่ยง่ายจริงๆนะคะสำหรับแย้เองเนี่ยเป็นสาวตาอ้วนนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องใช้สีน้ำตาลช่วยกลบความอ้วนของดวงตาแย้นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่เบ้าตาลึกทำให้หน้าตาดูมีอายุนิดนึงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้สีที่เป็นสีอ่อนๆ สีชมพู สีขาวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ช่วยให้ดวงตาของท่านเนี่ยมันนูนออกมา มันทำให้แบบดูบวมๆเหมือนเด็กน้อยมากขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็แอบลักไก่นิดนึงนะคะ เอาอายแชโดว์มาทาที่แก้มของเรานะคะ ให้มันดูแวววาว แล้วก็เป็นประกายนั่นเอง นี่ อ่ะถัดมานะคะกับ Super Tattoo Pencil Eyeliner นะคะ ตัวนี้จะเป็น Eyeliner ที่เป็นหัวดินสอสีดำสนิท เนื้อนุ่มลื่น สามารถเขียนขอบตาได้สวยเป๊ะจริงๆนะคะ หรือว่าใครที่ชอบการเขียน Inner Liner ก็ไม่ต้องกลัวเลอะเลย เพราะว่าตัวนี้มัน ช่วยให้ดวงตาของเราดูกลมโตอ่อนหวานเท่านั้นไม่พอยังไม่เลอะเทอะอะไรมากมายอีกด้วยนะคะ ถัดมาค่ะเป็น Glittering Love Auto Eyebrow Pencil นะคะ ตัวนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้ว มีคนหลายคนชอบไอเทมนี้มากๆ เพราะว่าโทนสีเนี่ยเหมาะกับคนเอเชียอย่างพวกเรา นั่นก็คือสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนั่นเองจ้ะ นี่วิธีการเขียนแบบเกาหลีก็คือว่าเขียนตามคิ้วจริงของเราไม่โก่งจนเกินไปนะคะอ่ะกลับมาที่ตลับเดิมนะคะกับ Love Complete Makeup Palette นะคะเยจะใช้มาสคาร่าของเขาเป็นมาสคาร่าอุ้ยเป็นมาสคาร่าสูตรกันน้ำนะคะ ช่วยเนรมิตขนตาของเราให้หนาแล้วก็งอนยาวค่ะ ยิ่งปัดขนตาก็ยิ่งงอนสวยนะคะ ตัวนี้พิเศษมากเลยคือขนแปรงเป็นไฟเบอร์แบบ slim ประสิทธิภาพนี่เหนือระดับค่ะ เพราะว่าเรียงตัวอย่างละเอียดจริงๆนะคะทำให้เนื้อมาสคาร่าสามารถเกาะขนตาของเราในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ทำให้ขนตาจับตัวเป็นก้อนอีกด้วยนะคะ แต่ว่าสามารถเขียนไม่ใช่สามารถเขียนสามารถที่จะปัดขนตาล่างได้เลยค่ะ เรียงตัวสวยเชียวนี่ มาที่ Liquid Lipstick กันบ้างนะคะสำหรับ Liquid Lipstick ตัวนี้เป็นเนื้อกำมะหยี่ค่ะ pigment แน่นเวอร์เวอร์สีสันสดใส แล้วก็ติดทนนานตลอดวันเลยนะคะเท่านั้นไม่พอยังมีวิตามิน E พร้อมบำรุงริมฝีปากเราให้ชุ่มชื่นอีกด้วย มาที่ตัวนี้กันบ้างค่ะ คอลเลคชันใหม่นะคะ เป็น Starry Jewel Velvet Liquid Lipstick นั่นเองค่ะ เนื้อกำมะหยี่เหมือนกันค่ะ เม็ดสีแน่น แล้วก็มอบความสดใสสีสันที่เด่นชัด ติดทนยาวนานตลอดวัน พร้อมคุณค่าการบำรุงจากวิตามินอ e ที่สกัดจากเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ มี 5 สีให้เลือกไปดูที่ช็อปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคเกาหลี เป็นไงล่ะ ชอบกันปะ <laughs> นี่โพส บาย